จะวางไข่นะครับ เขาจะหาอะไรไปวางไข่ ใช่แน่ๆนะครับ เขาจะวางไข่ เขากวาดเอาใบไม้ กวาดเอาหญ้าเข้าไป แถวบ้านเรามีไหมแบบนี้
ไม่มี
ไม่มีเลย ถ้ามีอ่ะเพิ่นเอาไปทำอะไรหมด น้องตัวเงินตัวทอง
เอาไปกิน
เอาไปกินหมด <laughs> ใช่เหรอ มันกินได้เหรอลูก
กินได้
กินได้ อ๋อ น้องแบงค์บอกถ้ามีแถวบ้านเนี่ยคงถูกเอาไปกินหมด <laughs> เอาไปแกงหรือไปทำยังไงลูก ไปแกงใช่ไหม
ใช่
เอาไปแกงกิน <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่พี่ เอฟ ซี baokileng channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนลุมพินีนะครับ วันนี้มากับน้องแบงค์นะครับ
สวัสดีครับ ชื่อแบงค์ครับ
วันนี้นะครับกับน้องแบงค์อยากให้คุณพ่อนะครับ พามาดูน้องตัวเงินตัวทองที่สวนลุมพินีเพิ่นว่าเคยเห็นแต่ในคลิปพออยากมาเบิ่งตัวจริงว่าเป็นแนวใดนะครับไปไปรับชมกันน้องแบงค์เป็นแนวใดน้องแบงค์มาเมืองไทยที่นี่สวยงามไหม
สวยงาม
สวยมาก เออสวยมากเขาน้องแบงค์อยากดูใช่ไหมอยากดูน้องตัวเงินตัวทองไหมอ๋ออยากดูอันนี้เลยให้พ่อมาดู ตื่นเต้นไหมลูกมาเห็นเมืองไทยถนนพ่อพามาถนนรถเยอะไหมลูก
เต้น รถเยอะ
รถเยอะครับอ่าตอนนี้ก็อยู่สวนลุมพินีเห็นบ่น้องแบงค์ป้าเจออีกานะครับ แบงค์เห็นไหม
เห็น
อีกานะลูก อีกาเยอะมากเลย อีกามันน่ารักนะลูกแบบมันบ่ได้ทำลายใคร มันก็อยู่ของมัน นี่น้องแบงค์นี่นี่มาเบิ่งดูเต่า คนหลายหลาย โอ้ตรงนี้ น้องแบงค์เห็นปลาไหมลูก ปลาเยอะไหมลูก เยอะมาก <laughs> โอ้ยนะครับ ถ้าถ้าแถวบ้านน้องแบงค์จะทำอะไรนี่ ตกเบ็ด
ใช่
<laughs> ตกเบ็ดแล้ว <laughs> ตกเบ็ดน่าจะสนุกใช่ไหม
ใช่
<laughs> ตัวใหญ่มากไหมลูก
ใช่
ใหญ่ไหม
ใช่
ใหญ่มากเลยปะไปเบิ่งตัวเงินตัวทองลูก อยากดูไหมตัวเงินตัวทอง
อยากดู
ผู้น้องแบงค์เด็กๆก็มาดูด้วยเห็นไหมโอ้เท่าน้องแบงค์ก็มาโอ้นะครับชาวต่างชาติเลยน้อง น้องแบงค์ไม่ใช่คนไทยนะครับ ชาวต่างชาติ เมืองไทยอยู่ร่วมกันได้หลายสัญชาติ เห็นบ่นะครับ โอ้มันมาเล่นกับอีกา เต็มสวนแล้วนะน้องแบงค์น้องแบงค์อีกาอีกาดูดูทั้งนั้น โอ้เป็นยังไงลูก อีกา แบงค์ป้าเจ้าเนาะเอ้าเอ้า ฝรั่งมันกลัวลูก ไป ไปดูข้างใน อยากมาไหมลูก เย็นดีมากน้องแบงค์มานี่ หลังจากเลิกเรียนนะครับ ก็พาน้องแบงค์มา น้องแบงค์อยากดู สวนลุมพินีสวยงามมาก ช่วงนี้นะครับฝนตกมาสวนลุมพินี ต้นไม้เขียวมาก สวยจริงๆนะครับ คนก็ มาแบบ เดินเล่นก็เยอะอยู่นะครับ น้องแบงค์เห็นไหม มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆ เต็มตามหน้าน้ำนะครับ เห็นไหมลูก เห็นไหม ตึกสูงสวย สวยไหม โอ้ สวยมาก ตึกนั้นเป็นตึกวันแบงคอก วันนี้ก็พาน้องแบงค์เดินเรื่อยๆ ไปดูตัวเงินตัวทองเราแบงค์ ไปไหมดูตัวเงินตัวทอง เห็นไหม ต่างชาติถึงกับกลัวเลย นั่นนั่น น้องแบงค์ดูไหม เห็นไหม เฮ้ย ตัวใหญ่มากเลย น้องแบงค์ นี่ เขาทำอะไรนี่ โอ้โห มันคืออะไรแบงค์ ตัวเงินตัวทอง ใหญ่มาก ติดหรือเปล่า เขาติดหรือเปล่า ติดกับดักหรือเปล่า หรือว่าเขาจะวางไข่ ใหญ่มาก ใหญ่ไหมแม่ง ใหญ่ไหม ใหญ่มากเลย แม่งกลัวไม่กล้าเข้าไป กลัวมันจะวางไข่บางทีมันจะหวงลูกมันนะครับ เพราะว่ามันตัวใหญ่มาก ต่างชาติเพิ่งก็มาถ่ายรูปนะครับ
어, 저기 커플 앞 저로 가자.
แบงค์ชี้ดูดิ ชี้ดู ยืนยืน ใหญ่มาก ใหญ่มากครับคุณพ่อ จับ จับ โอ้ เหมือนเขาจะวางไข่นะครับ เขาจะหาอะไรไปวางไข่ ใช่แน่ๆนะครับ เขาจะวางไข่ เขากวาดเอาใบไม้ กวาดเอาหญ้าเข้าไป ไปน้องแบงค์ กลัวตัวนี้กลัว กลัว กลัวน้องทำลาย นู่นตัวนั้นยิ่งใหญ่นะ นู่น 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 ไปแล้ว ไปแล้ว ไปดูไหม ไปดูไหม นู่น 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 ฝั่งนู้นเยอะมาก ไม่ดู กลัวเหรอ เขาจะวางไข่ เป็นยังไงน้องแบงค์ ปลาเยอะมากไหม เยอะมากเลย <laughs> สนุกไหมที่ได้มาดูวันนี้
สมุด
สนุกเลย ใช้ตัวเงินตัวทองไปไหนแล้ว วิ่งมันลอยน้ำไปแล้ว เบิ่งน้องแบงค์ นักท่องเที่ยวก็มาหลาย ต่างชาติก็มาหลาย อันนั้น อันนั้นเพิ่นก็มาเที่ยวเหมือนกันกับน้องแบงค์นั่นแหละนะครับผม โอ้ ตัวสาวต่างชาติ มาดูความสวยงามของเมืองไทย มาดูตัวเงินตัวทอง สวนสาธารณะ มีที่เด็กเล่นพร้อมนะครับ น้องแบงค์ตรงนู้น ป่ะ เดี๋ยวพ่อจะพาไปดูอีกที่ เมืองฝรั่งก็หลายนะครับ มาเที่ยว
No, I thought that as well.
Behind the statue.
Yeah, I think it's like just a big bird.
เต็มสวนเลย น้องตัวเงินตัวทองไม่ออกมาเยอะนะครับ สงสัยจะอยู่อีกโซนหนึ่ง ฝั่งนี้นะครับ น้องแบงค์คนเต็มเลย นี่น้องแบงค์ตัวใหญ่มากข้างหน้า ไปดูไหม ไปดูใกล้ไหม แบงค์ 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 มาดูนี่ นี่ใหญ่มากเลย ป๊าดเด้อ น้องวรนุช <laughs> ใหญ่มากเลยแบงค์ ใหญ่มากเลย น้องตัวเงินตัวทอง ทั้งนี้เพิ่นก็จะออกกำลังกาย กำลังคนกำลังมา ออกกำลังกายช่วงเย็น เปิดเพลงเต้นแอโรบิก แบงค์เคยเห็นไหม ไม่เคยเห็น โอ้สวนลุมพินีนะครับ พี่ๆช่วงฤดูฝนบอกกันเลยนะครับ ต้นไม้เขียวงาม งามอีหลีครับ ผมก็บ่ได้มานานแล้วนะครับ เป็นเดือนกว่าๆนะครับ ที่บ่ได้เข้ามา สังเกตว่านะครับเพิ่นทำขึ้นมาแบบสวยมากนะครับ ตกแต่งต้นไม้นะครับ มองไปทางนั้น สวยงาม สวยไหมน้องแบงค์น้องแบงค์น้ำพุสวยมากไหม
สวยมากครับ
สวยมากเลยครับ สวยมากเลยครับ อยากให้แม่มาเที่ยวด้วยไหม
อยากให้มาเที่ยวด้วย
เออสวยมาก ติดใจเลย แถวบ้านเรามีไหมแบบนี้
ไม่มี
ไม่มีเลย ถ้ามีอ่ะเพิ่นเอาไปทำอะไรหมด น้องตัวเงินตัวทอง
เอาไปกิน
เอาไปกินหมด <laughs> ใช่เหรอมันกินได้เหรอลูก
กินได้
กินได้อ๋อ น้องแบงค์บอกถ้ามีแถวบ้านเนี่ยคงถูกเอาไปกินหมด <laughs> เอาไปแกงหรือไปทำยังไงลูก ไปแกงใช่ไหม
ใช่
เอาไปแกงกิน <laughs> ปลาก็เยอะไหม
เยอะ
เยอะมากนะครับ น้องแบงค์ชอบมากวันหน้าจะให้พ่อพามาเที่ยวอีกไหมตรงนี้
พามาเที่ยวอีก
พามาเที่ยวอีก อยากให้น้องมาเที่ยวด้วยไหม
อยากให้มาเที่ยว
อยากให้น้องมาเที่ยวด้วยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ
ด้วย
ผมกับน้องแบงค์ก็พาพี่ เอฟ ซี นะครับเลาะสวนลุมพินีส่ำนี้นะครับ หากชื่นชอบในการนำเสนอก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแบงค์นะครับท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย